สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ทักทายกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสทักทายกัน เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ตอนนี้ไปเลาะไปเที่ยวนำลูกสาวเนาะลูกสาวพาไปเที่ยวญี่ปุ่นพี่น้อง ไปตั้งแต่วันที่สี่กันยายนอีหลาอุ๋งอิ๋งพ่อโจพร้อมทีมงาน ไปทัวร์คอนเสิร์ตญี่ปุ่น ถือโอกาสพาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เลาะได้เที่ยวไปนำหลายเมืองเลยทีเดียวพี่น้องค่ะ ส่วนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ในญี่ปุ่นก็มีโอกาสได้ได้ฟังลูกสาวฮ้องเพลงแบบสดๆเป็นเทื่อแรก เพราะว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งเดินทางไปญี่ปุ่นเทื่อนี้คือการไปญี่ปุ่นครั้งแรกเนาะพี่น้อง คุ้มอีหลีค่ะ ไปหลายมื้อเราก็ได้เที่ยวหลายหม่อง ได้ฮ้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังหลายหม่องคือกันนะคะ ถือว่าการไปญี่ปุ่นเทื่อแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คุ้มค่าอีหลีพี่น้องค่ะ ขนเงินเยนกลับมาฝากแม่หน่อยละค่ะบาตานี่มื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้ออื่นนี่ก็ไปรับลูกสาวอีหลาอุ๋งอิ๋งบินมาสนามบินสุวรรณภูมิเนาะมื้ออื่นนี่สี่โมงแลงครึ่งพี่น้อง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปต้อนรับลูกสาวกันนะคะปัตตานีจะคุยเรื่องหยังในคลิปนี้ คุยเรื่องเพลงพี่น้อง ใกล้แล้วเด้ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วเฮาจะได้ยินเพลงใหม่ของอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่เพลงใหม่สิมาตอนใดสิมามื้อใดกลอนลำมีบ่หรืออีหยังจังใดนี่พี่น้องค่ะ เห็นอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะเพิ่นโพสต์พอโพสต์แค่นั้นล่ะพี่น้อง แค่โพสต์แค่นี้ละว่าซั่นระบบอุ๋งอิ๋งทำงานทันที สาวส่ำน้อยคอยฮัก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บิ๊กภูมิรินทร์อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เป็นคนโพสต์นะคะ สาวส่ำน้อยคอยฮัก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บิ๊กภูมิรินทร์พี่น้อง เกิดหยังขึ้นป๊าดแหม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปกดไลค์กดหัวใจถล่มทลายเลยทีเดียวพี่น้อง ไปคอมเมนต์กันสนั่นพี่น้อง ถ้าเว้าก็เว้าเนาะ ถ้าเป็นงานกลอนลำหรือว่างานเพลงของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เป็นงานเขียนของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ย สาวน้ำยืนเชื่อว่าบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาทอง ยุคทองของงานเขียนของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เพลงที่เพิ่นแต่งแต่งแต่งขึ้นมานี่พี่น้องบ่ว่าจะมอบให้ผู้ใดกลอนลำใด ดังปังทั้งนั้นเลย อืม คือจังให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอิ้นฮักนางเอกน้อยกับบ่ธรรมดาเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่ธรรมดา โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจ้าแม่มาแรงอยู่แล้วว่าซั่นเนาะแล้วเดี๋ยวเราเพลงนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก่อนลำก่อนหน้านี้คือเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะของอีหลาอุ๋งอิ๋ง มากลอนลำนี้สาวส่ำน้อยคอยฮัก สาวส่ำน้อยคอยฮักพี่น้อง ฟังเบิ่งเด้อแค่ชื่อเพลงนี่กะกินขาดเลยว่าซั่นเบิ่งติล่ะพี่น้องเขามาคอมเมนต์ถล่มทลายพี่น้องค่ะ สุดยอดมากนะคะป๊าดปังปังครับ แค่ชื่อเพลงก็ปังแล้วครับ รอครับน่ะเห็นบ่ล่ะพี่น้อง บอกแล้วว่าแค่ชื่อเพลงก็ปังแล้วเพิ่นว่านะคะ รอค่ะ รอฟังรอแชร์เลยครับว่าซั่นว้าว รอเพิ่นว่ารอรอรอ รอฟังจ้ะแค่ชื่อเพลงกะติดหูคนฟังแล้วครับ เพลงนี้มาแน่นอนเพิ่นว่าเบิ่งติล่ะเพิ่นคอมเมนต์พี่น้องคะมาแรงอีกแน่นอนรอแล้วครับว่าซั่นรอติดตามอยู่ครับ เอฟ ซี อีหลาเพิ่นว่านะคะถ้ามือปล่อยอ่าถ้ามือปล่อยว่าซั่นเนาะรอฟังค่ะ รอปั่นวิวแล้วจ้า ว่างมือมานานเพิ่นว่า นี่ค่ะพี่น้อง ระบบอุ๋งอิ๋งมาแล้ว ระบบอุ๋งอิ๋งคืออะไร อืม นี่แล้วถ้าปั่นวิวเนี่ย ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะเพลงอีหลาออกมาเนาะหลายคนถ่ายรูปโทรศัพท์มาให้เบิ่งแหมสาวน้ำยืนกำลังปั่นยอดวิวลูกสาวอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเครื่องเพิ่นว่าป๊าดขนมาเบิดบ้านพี่น้อง <laughs> ขนมาเบิดบ้านอีหลีพี่น้องค่ะเชื่อคักเลยนะคะ ระบบอุ๋งอิ๋งทำงานคือแบบนี้นี่เองเนาะก็เชื่อเลยค่ะว่ากลอนลำนี้ที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์สิแต่งให้อีหลาอุ๋งอิ๋งให้อีหลาอุ๋งอิ๋งได้ถ่ายทอด ให้เฮาได้ฟังนี่พี่น้องคะสาวน้ำยืนว่าหนึ่งมาแรงทาง YouTube นี่บ่ไกลจนเกินไป พี่น้องเห็นด้วยบ่คะแล้วสาวน้ำยืนเชื่อว่าสุคนค่ะ ที่เป็น เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยสิซอยกันปั่นยอดวิว เอาอยากฟังเสียงพี่น้อง ว่าผู้ใดท่าเพลงใหม่ลูกสาวแน่ คอมเมนต์ใต้คลิปมาเบิ่งเด้อเพราะว่าเห็นไปคอมเมนต์อยู่ใต้โพสต์อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ย มีแต่ผู้บอกว่าถ่าเด้ รอแล้วจ้ะจัดไปรอแล้วค่ะ อยากปั่นวิว อยากปั่นวิวเพิ่นว่านะคะ <laughs> ระบบอุ๋งอิ๋งทำงานค่ะพี่น้อง อยากปั่นวิว อยากปั่นวิว รอชม รอเชียร์ รอแชร์จ้า ปังปังจ้าว่าซั่นเนาะป๊าดชื่อเพลงสะเดิดคักเพิ่นว่านะคะ แค่อ่านชื่อเพลงพี่น้อง มั่นใจเลยสะเดิดคักว่าซั่น <laughs> พร้อมมากว่าซั่นนะรอปั่นวิวแล้วจ้าเพิ่นว่าข่าวดีแล้วบัดตานี้ว่าซั่นเนาะคักบ่เชื่อเถอะหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวแบบสบายๆเพิ่นว่าคักบ่รอหนึ่งมาแรงว่าซั่นรอแล้วเนี่ยว่าซั่นว้าวมากเพิ่นว่านะคะ รอดันปังๆครับนะคะ เป็นกำลังใจหอบหัวใจเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวพี่น้อง นี่คือระบบอุ๋งอิ๋งค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พร้อมมากเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมที่จะปั่นยอดวิวซอยลูกสาว ยังบ่ทันยังบ่ทันได้ฟังเพลงเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้ฟังเพลงเลยค่ะพี่น้อง แต่หลายคนบอกว่าข่อยม่วนท่าแล้วแม่ว่าซั่น <laughs> บ่ทันได้ฟังเพลงเลยพี่น้อง หลายคนม่วนท่าแล้ว เหลือแต่สิฟ้อนท่าว่าซั่นอย่าพึ่งพี่น้อง <laughs> อย่าพึ่งฟ้อนท่าเด้อค่ะเด้อ เอาแค่ม่วนท่าก่อนพี่น้องม่วนท่าก่อนแล้วก็คิดว่าม่วนแน่นอนพี่น้อง แล้วก็ในฤดูกาลในฤดูกาลที่จะมานี่เนาะ สาวน้ำยืนว่าอีหล่าก็จะมีน่าจะมีกลอนลำมีเพลงใหม่ๆมาให้เฮาได้ฟังได้ติดตามนี่ล่ะพี่น้องก็สิเป็นคือเก่านั่นล่ะพี่น้องช่วงที่อีหล่าเดินสายไปนำอืมเดินสายไปนำพอมีมื้อมื้อใดที่แบบงานบ่บ่บ่ไกลกันจนเกินไปอ่าพอมีเวลาที่จะว่างไปเข้าห้องอัดได้พ่อโจเพิ่นก็น่าจะพาอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปอัดเพลงใหม่ให้เฮาได้ติดตามกันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะเพราะว่าหามื้อว่างหามื้อหามื้อไปไปอัดนี่ก็สิยากแน่แต่ว่าบ่แน่เด้ค่ะพี่น้องก็บ่ทันรู้เนาะหม้องนี้หรือว่าผู้ใดรู้แล้วก็ส่งข่าวกันแต่ก็บ่แน่เนาะก่อนเปิดฤดูกาลสิทันบ่ฮือพี่น้องสิเร็วปานนั้นบ่ด่วนปานนั้นบ่ก็บ่แน่อิหยังก็เกิดขึ้นได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซะอย่างว่าซั่น <laughs> อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้คือกันว่าอ่าเพลงนี้จะคลอดออกมาตอนใดปล่อยมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะพี่น้องปล่อยมื้อใดก็ปั่นยอดวิวมื้อนั้นล่ะพร้อมมากเนาะอืมพร้อมคักขนาดพร้อมฟังพร้อมเชียร์พร้อมแชร์พร้อมปั่นยอดวิวนะคะพี่น้องเหลือแต่สิฟ้อนลัดฟ้อนท่าพู้นเดะเดี๋ยวนี้ว่าซั่น <laughs> ถ้าปานนั้นก็ก็คือสิบ่แม่นแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ไปทางอื่นแล้วล่ะแต่ว่าซั่นเนาะถ้าสิฟ้อนท่าแบบนั้นนะคะก็ได้ยินได้ฟังแบบนี้เห็นพี่น้องเข้าไปคอมเมนต์แบบนี้ก็รู้สึกม่วนม่วนไปนำอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็ถ้าติดตามเนาะเชียร์เพลงใหม่ของลูกสาวถ้าเชียร์ถ้าแชร์ซอยกันคือว่าพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะติดตามสาวน้ำยืนก็ขอบคุณคือกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ